สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 6 มิถุนายนนะครับอยู่กับผมแอคโคตรแอ็คนะครับมาอัปเดตข่าวสารของทีมหงส์แดงเรากันนะครับในวันนี้นะครับมีเรื่องราวของโปรแกรมนะครับคลอดออกมาแล้วสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลเรามีโอกาสที่จะคว้าแชมป์ภายในเดือนนี้เลยวันที่ 21 มิถุนายนนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันรวมไปถึงเรื่องราวของจาดอนซานโชนะครับเป็นชื่อที่สื่อดังบอกว่าเรากำลังเฝ้าติดตามอยู่แล้วก็รวมไปถึงเรื่องราวเบื้องหลังของดีลแวร์เนอร์ที่เราถอนตัวไปแล้วอันนี้เบื้องหลังจริงๆนะครับมันเป็นอย่างไรเพราะอะไรเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับกระเบนเหน็บนะครับใครปวดหลังปวดเอวปวดเข่านึกถึงกระเบนเหน็บรวมไปถึงมียาหม่องสมุนไพรตาจอมทองด้วยนะครับแล้วก็มียาถ่าย123ผลิตภัณฑ์จากห้างขายยาจอมทองเหล่านี้นะครับสามารถสั่งซื้อได้แฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพได้เลยนะครับ รวมไปถึง Premium Craft Pizza นะครับพิซซ่าสไตล์นิวยอร์กแท้ๆนะครับแล้วต้องบอกว่าตอนนี้มีสาขาใหม่นะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับเปิดแล้วสามารถสั่งกลับก็ได้นะครับหรือโทรสั่ง Delivery ก็ได้เช่นเดียวกับสาขาที่นวลจันทร์แล้วก็นิชดาธานีนะครับโทรสั่งเบอร์ 02 105 4555 นะครับหรือว่าแอดไลน์ PC Pizza นั่นเองการันตีความอร่อยนะครับแล้วก็รวมไปถึงผู้สนับสนุนใจดีอีกเจ้าหนึ่งนะครับก็คือ Liga 911 นะครับเว็บไซต์ฟุตบอลออนไลน์นะครับที่มั่นคงและน่าเชื่อถือที่สุดนะครับสนใจคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ อ่ะฝากเอาไว้ด้วยทีนี้มาดูข่าวสารในวันนี้เลยนะครับที่เตรียมไว้ให้นะครับไล่เรียงกันไปทีละประเด็น ก่อนอื่นมาดูการซ้อมกันก่อนแล้วกันเมื่อวานนี้ก็มีภาพซ้อมออกมามีคลิปซ้อมออกมาแต่สิ่งหนึ่งที่ผมว่าเป็นไฮไลท์ก็คือเนี่ยครับอาริซงเบเกอร์นะครับเขา ตัดผมแล้วนะครับโอ้โหหล่อเฟี้ยวมาเลยนะครับแล้วก็จริงๆถ้าใครได้ตาม IG ของอาริซงเบเกอร์คนที่ตัดผมให้ก็คือภรรยาของเขาลงเป็นคลิปเลยแบบ ใน story ใน IG นะครับนะ ในโลกโซเชียลของเขาก็ลงแบบเป็นเมียครับภรรยาครับตัดให้นะ ออกมาเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมากเลยนะครับนะแล้วก็ภาพการซ้อมเมื่อวาน ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนทุกๆวันครับมีรูป เนี่ยครับมินามิโนะ นะครับทุกคนก็อยู่กันครบ ส่วนคลิปเนี่ยส่วนใหญ่การซ้อม inside เนี่ยนะครับที่ผมเปิดดูได้เพราะผมอย่างที่ผมบอกว่าผมสมัคร เสียเดือนละ150นะครับสำหรับ เว็บไซต์ของ Liverpool FC นะครับก็เหมือนกับเป็นการช่วยสโมสรนะผมให้ไปเดือนละ150แต่ว่าผมไม่สามารถเปิดแบบเลื่อนๆได้เอาให้เห็นนี่อาริซงเบเกอร์เห็นไหมทรงผมใหม่มาแล้วนะครับ เมื่อวานนี้เป็น session ของการ finishing ซะส่วนใหญ่นะครับมีเล่นลิงชิงบอลก่อนด้วยนะครับแล้วก็ หลักๆไปที่การซ้อมในคลิปนี้จะเห็นแบบว่าซ้อมเข้าทำซ้อมเข้าทำกันเยอะมากนะครับเห็นการเซฟของอาริซงเห็นการเข้าทำของนักเตะหลายๆคนนะครับก็เป็นภาพที่ถ้าใครอยากดูไปดูใน Twitter ก็น่าจะพอมีแต่มันเป็นคลิปสั้นๆ ถ้าอยากดูยาวๆเนี่ยอาจจะต้อง แล้วดูนี่ให้ดูมินามิโนะนิดนึงครับมินามิโนะเนี่ยมีควายยิงลูกนึงมียิงลูกนี้ลูกนึงอีกเรียกได้ว่าในการซ้อมเริ่มเห็นมินามิโนะนะถ้าเห็นจากการซ้อมนะเริ่มดีขึ้นทีละนิดนะจริงๆนะครับก็ เอาใจช่วยมินามิโนะอีกคนหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับ เรื่องของโปรแกรมนะครับพรีเมียร์ลีกประกาศออกมาแล้วนะครับสำหรับประมาณ3สัปดาห์แรกของศึกพรีเมียร์ลีกเนี่ย นะครับซึ่งของลิเวอร์พูลเนี่ยก็มีวันที่ออกมาแล้วนะครับนัดแรกนะของลิเวอร์พูลจะเตะวันอาทิตย์ที่21นะครับ คือฟุตบอลกลับมา17ก็จริงแต่17มันเป็นเกมตกค้างก่อนและพอ17ปุ๊บ17มันคือกลางสัปดาห์พอมาสู่สัปดาห์เนี่ยลิเวอร์พูลเตะวันอาทิตย์ครับที่21นะครับเจอกับเอเวอร์ตันส่วนวันพุธนะครับกลางสัปดาห์ต่อเลยนะครับ24มิถุนาเจอกับคริสตัลพาเลซเล่นในแอนฟิลด์นะครับ แล้วก็ วันสุดสัปดาห์ถัดมานะครับวันที่2กรกฎาคมนู่นเลยนะครับเอ้ยไม่ใช่ดิเขาบอกพฤหัสเนาะ พฤหัสที่2กรกฎาคมนู่นเลยนะครับเจอกับแมนซิตี้นี่คือโปรแกรม3นัดแรกที่ออกมามีวันที่ล็อกตามที่เห็นในภาพแล้วนะครับส่วนเวลาเนี่ยมันเป็นเวลาอังกฤษที่ตามที่เห็นในภาพนะครับ ก็บวกไป6ชั่วโมงเองนะครับ แต่สิ่งหนึ่งสำคัญก็คือลิเวอร์พูลมีโอกาสคว้าแชมป์ภายในเดือนนี้เลย แล้วจริงๆถ้าเกิดแมนซิตี้สะดุดไปแพ้อาร์เซนอลในเกมตกค้างก่อนและถ้าลิเวอร์พูลชนะเอเวอร์ตันได้อาจจะคว้าแชมป์วันที่21มิถุนายนคือเร็วที่สุดถ้าช้าหน่อยก็เลื่อนลงมาเป็น24หรือไม่ก็2หรือไม่ก็ถัดไปนะครับเรียกได้ว่า ไม่แน่ว่าภายในเดือนนี้เราอาจจะได้รู้แบบลิเวอร์พูลการันตีแชมป์ภายในเดือนนี้เลยนะครับ แล้วก็โปรแกรมนัดที่เหลือก็ยังไม่ได้มีการออกมาว่าจะเป็นวันไหนนัดไหนเขาออกมาเบื้องต้นแค่3นัดก่อนนะครับเกมกับวิลล่าไบรตันเบอร์ลี่อาร์เซนอลเชลซีนิวคาสเซิลยังไม่ได้ออกมานะครับผม นะโอเคประมาณนี้ ส่วนเรื่องการเตะในบ้านเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วล่ะว่าเตะในแอนฟิลด์แต่ว่าอันนี้ย้ำอีกทีหนึ่งว่าทางเขาคงได้รับการไฟเขียวแล้วล่ะลิเวอร์พูลไปคุยกับหน่วยงานของ เขาเรียกว่าท้องถิ่นคุยกับรัฐบาลคุยกับพรีเมียร์ลีกแล้วสุดท้ายลิเวอร์พูลเราน่าจะได้เตะในแอนฟิลด์ครบทั้ง4นัดนะครับ มีโอกาสที่จะชูถ้วยในแอนฟิลด์หรืออย่างน้อยก็ไปชูถ้วยบ้านของคู่แข่งไม่ได้ชูถ้วยสนามกลางนะครับอันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีหลังจากที่กังวลกันก่อนอันนี้เทเลกราฟยืนยันนะครับ ส่วนกลับมาเตะเนี่ยล่าสุดร้านพนันถูกกฎหมายของอังกฤษนะครับปรับราคาให้ ทางด้านโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับเป็นเต็งหนึ่งร่วมกับเซร์คิโอ อาเกโรนะครับในการที่จะเป็นดาวซัลโวในพรีเมียร์ลีกนะครับนะอันนี้ร้านพนันเขาปรับนะครับของอังกฤษนะส่วนแฮร์รี่เคนเป็นอันดับ3นะครับ แล้วก็ปีแอร์เอเมริกโอบามายองอันดับ4มาเน่อันดับ5วาร์ดี้อันดับ6ก็ตามที่เห็นเนี่ยตามที่ผมขีดไว้เนี่ยนะครับอ่ะ ก็ นะซาร่าเขาถูกมองว่าเป็นเต็งดาวซัลโวร่วมกับอาเกโรเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นอย่างไรในตอนฟุตบอลกลับมา มาดูกันที่เรื่องราวเรื่องนี้ครับ มาคือตอนแรกที่ผมเห็นข่าวเนี้ย ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย คือแวร์เนอร์เนี่ยเราก็ยังไม่มีตังค์เลยแล้วเราจะมีตังค์ไปซื้อคนอื่นที่ราคาแพงกว่าแวร์เนอร์เหรออันนี้คือสิ่งที่ผมคิดแล้วเห็นข่าวปุ๊บผมก็นึกว่าอ่ะคงเป็นสื่อจอมเต้าอย่างเงี้ยแต่ว่า ผมจะไม่รายงานข่าวนี้ก็ไม่ได้เพราะว่ามันมาจาก Independent เลยครับ Independent เนี่ยถือว่าเป็นสื่อที่น่าเชื่อถือ สื่อหนึ่งเลยนะครับ อันดับต้นๆเหมือนกันและปัญหาและอีกเรื่องหนึ่งพอดูไปที่ชื่อนักข่าวนะครับมิเกลเดลานี่เนี่ยเขาเป็นหัวหน้านักข่าวฟุตบอลของเว็บไซต์ Independent เลยนะครับดังนั้นการที่นักข่าวออกมาเขียนหัวหน้านักข่าวออกมาเขียนเนี่ย คือจริงๆไม่ต้องหัวหน้าเอาใครมาเขียนก็ได้ มันก็ต้องฟังอยู่แล้วเพราะเป็น Independent แต่นี่เป็น หัวหน้านักข่าวนะครับเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเราเนี่ย เฝ้าจับตาดูจาดอนซานโชอยู่ใกล้ชิดเหมือนกันนะดูสถานการณ์ว่าแมนยูไนเต็ดกับเรอัลมาดริดจะเป็นยังไง นะครับ ก็คืออย่างที่เราทราบกันแมนยูไนเต็ดเป็นเต็งหนึ่งอยู่แล้วนะครับเป็นทีมที่แบบหมายมั่นปั้นมือที่อยากจะได้จาดอนซานโชเรอัลมาดริดเป็นทีมล่าสุดที่ก็เข้ามามีข่าวพัวพันว่าให้ความสนใจนะครับ แต่อย่างไรก็ตามด้วยความที่แมนยูไนเต็ดนะครับตอนนี้ยังไม่สามารถการันตีโควต้า ยุโรปได้พวกเขาต้องกลับมาเล่นก่อนแล้วต้องการันตีโควต้ายุโรปซึ่งจาดอนซานโชเล็งเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญครับคือโควต้ายุโรป ถ้าไม่ได้โควต้ายุโรป ซานโชก็ยังไม่การันตีว่าเอ๊ะเขาอยากจะมาแมนยูไหมอันนี้คือหนึ่งเรื่องสำคัญนะครับ ส่วนมาดริด ทางเขาบอกว่าทางเอเย่นของจาดอนซานโชกับ ซานโชเนี่ยคุยกันแล้วรู้สึกว่าเรอัลมาดริดยังเร็วไปสำหรับเขา ถ้าเขาย้ายไปเรอัลมาดริดเลยในวัยเพียงแค่20ปีมันจะเป็นอะไรที่ก้าวกระโดดกันไปแล้วเร็วเกินไปดังนั้นเขาอยากกลับอังกฤษนะครับอันนี้คือหนึ่งเรื่องแล้วเรื่องต่อมาถามว่ามันเกี่ยวโยงกับลิเวอร์พูลยังไงสิ่งที่มิเกลเดลานี่เขียนเนี่ย เขาบอกว่า แม้ว่าในเบื้องต้นลิเวอร์พูลเรา แน่นอนมีปัญหาการเงินครับแวร์เนอร์เซ็นไม่ได้เนี่ยอันนี้คือเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับเขาก็บอกใช่ลิเวอร์พูลมีปัญหาการเงินนะครับแต่ว่า เขาบอกว่าลิเวอร์พูลเรา พยายาม ติดต่อกับเอเย่นอยู่ของซานโชอยู่เสมอแบบเหมือนพูดกับเอเย่นนะไม่ได้คุยกับทางดอร์ทมุนด์นะแต่เหมือนกับบอกเอเย่นอยู่เสมอว่าเฮ้ย เราประทับใจซานโชของคุณนะ ซานโชของคุณอะ ชมไปเลยว่าแบบซานโชของคุณอะ ต่อให้เราไม่ขายใครถ้าซานโชเข้ามาเขาก็มีตำแหน่งในทีมของเราเสมอคือแบบอารมณ์แบบว่าหวาดล้อมไว้ก่อนแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามค่าตัวของซานโชเนี่ย คาดว่าไม่ต่ำกว่า80ล้านปอนด์หรือถ้าคิดเป็นเงินยูโรก็ประมาณ100ล้านยูโรเนี่ย ตรงนี้ลิเวอร์พูลเรามีปัญหาจริงๆถ้าจ่ายนะ สมมติไม่รู้ละไปเอาเงินที่ไหนมาจ่ายก็ไม่รู้สมมติถ้าจ่ายได้80ล้านจะเจอปัญหากับการที่จะไปต่อสัญญาฉบับใหม่กับพวกฟานไดค์ อาริซงเบเกอร์โมซาร่าหรือซาดิโอมาเน่ เราต้องการที่จะต่อสัญญาตั้งแต่พวกนี้ แต่ถ้า เราไปซื้อซานโชเข้ามา การต่อสัญญาตั้งแต่พวกนี้อาจจะต้องถูกเลื่อนออกไปเลยแต่ว่าด้วยเรื่องของการเงินก็ยากอยู่แล้วนะครับ มีจุดหนึ่งที่ผมสงสัยนะครับ นะ คือทางเดลานี่เขาก็เชื่อว่าทางซานโชน่าจะยังไงก็เสร็จสิ้นภายในปีนี้แน่นอนการย้ายทีมนะครับแต่ว่า จุดหนึ่งที่ผมอ่านและผมไม่เคลียร์ผมต้องย้ำเลยนะครับก็คือเขาบอกว่าถ้าเจอเก้นคล็อปเนี่ย มีความรู้สึกว่าอยากได้นักเตะจริงๆ เชื่อว่าเดี๋ยวเขาก็จะหาเขาก็ยังไงก็ต้องแบบพยายามขอสโมสรให้ซื้อถ้าอยากได้จริงๆในซัมเมอร์นี้ นะ ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ถ้ากรณีที่เป็นไปได้มากสุดคือการ ถ้ามีคนใดคนหนึ่งขายก็คือซาร่าหรือมาเน่ถ้าเขาอยากได้จริงๆก็อาจจะต้องขายคนใดคนหนึ่งสองคนนี้หรือถ้าไม่ขาย ถ้าแบบอยากได้จริงๆอ่ะ ตัวซานโชยังไงก็มีพื้นที่ในตำแหน่งลิเวอร์พูลต่อให้ไม่ขายซาร่าหรือมาเน่ นะครับก็ผมก็ค่อนข้างงงกับที่เดเลนี่เขียนมันยังค่อนข้างคลุมเครือแต่สิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้จากที่เดเลนี่เขียนผมสรุปประมาณนี้แล้วกันว่าก็คือเขาบอกว่าลิเวอร์พูลสนใจลิเวอร์พูลพยายามติดต่อนักเตะตลอดและสิ่งสำคัญนี่ท่อนสุดท้ายผมลืมอ่าน เขาบอกว่าทางด้านฝั่งซานโชเอเย่นแล้วก็ซานโชเองเนี่ย เขา ประทับใจลิเวอร์พูล มาก หมายถึงว่าแบบชื่นชอบทีมลิเวอร์พูลมีความชื่นชอบนะครับแต่ไอ้ความชื่นชอบอย่างเดียวมันเราก็พิสูจน์แล้วนะครับว่าไอ้คำว่าความชื่นชอบอย่างเดียวมันไม่ได้แปลว่านักเตะจะย้ายมาเพราะแวร์เนอร์ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าถ้าเราไม่มีตังค์เราซื้อไม่ได้อยู่แล้วดังนั้นเรื่องนี้ผมอยากให้ฟังไว้ก่อนผมคิดว่าอ่ะโอเคมันอาจจะจริงเดเลนี่เขาคงทราบมาว่าลิเวอร์พูลเราอ่ะมอนิเตอร์อยู่จริงและพยายามเฝ้ารอสถานการณ์ว่าเอ๊ะถ้าเรอัลมาดริดกับแมนยูไนเต็ดไม่ได้เนี่ย มันอาจจะหมายถึงในอนาคตไหม มันอาจจะไม่ได้หมายถึงซัมเมอร์นี้หรือเปล่าอาจจะหมายถึงว่าอ่ะมาดริดไม่ได้แมนยูไม่ได้ ซานโชอยู่กับดอร์ทมุนด์ต่ออีกปีนึงและลิเวอร์พูลไปเอาปีหน้ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอันนี้ผมเป็นการตีความจากผมเองเลยนะครับเพราะเขาเขียนค่อนข้างคลุมเครือแต่สิ่งหนึ่งที่เดลนี่ยืนยันคือลิเวอร์พูลเราสนใจและลิเวอร์พูลเราเฝ้าติดตาม ซานโชอยู่จริงๆ นะครับแต่เพียงแค่ว่าถ้าวิเคราะห์จากการเงินแล้วมันน่าจะเป็นเรื่องที่ยากนะครับ นะ สิ่งสำคัญคือเรื่องของการต่อสัญญาผู้เล่น นะครับ ของ Independent เช่นกันแต่ว่าทีนี้เมื่อวานนี้ผมก็พูดไปแล้วล่ะแต่พูดซ้ำอีกทีนึงเหมือนกันเมดิซ่าเลดดี้นะครับนักข่าวสายหงแดงของ Independent เขาบอกเองเลยว่าโอเคตอนนี้เป้าหมายของแวร์เนอร์มันจบไปแล้วแต่เป้าหมายสำคัญของลิเวอร์พูลอันต่อไปที่ยิ่งใหญ่ก็คือการล้างอาริซงเบเกอร์กับ ฟานไดซึ่งข้อมูลตรงนี้ก็ตรงกับที่เดเลนี่หัวหน้านักข่าวบอกนะครับก็รายงานให้ทราบกันประมาณนี้แล้วก็ เดี๋ยวเย็นนี้นะครับผมจะมา โคตรแอคทอล์กนะครับเป็นหัวข้อเกี่ยวกับว่า ลิเวอร์พูลเจอปัญหาโควิดกระทบจริงหรือเพียงแค่งก เรื่องนี้ผมเดี๋ยวผมไปนั่งหาข้อมูลแล้วว่า ลิเวอร์พูลเราได้รายได้เท่าไหร่ในแต่ละปีเสียเท่าไหร่อะไรยังไงแล้ว รายได้ที่หายไปมันเท่าไหร่ยังไงแล้วมันกระทบถึงขั้นว่าไม่สามารถซื้อใครได้เลยจริงหรือเนี่ยผมนั่งทำข้อมูลเอาไว้แล้วยังไม่จบนะเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลมาอีกเอาเป็นว่าผมเรียนเชิญแล้วกันใครอยากฟังเรื่องนี้ก็เรียนเชิญประมาณสัก1 ทุ่มเดี๋ยวมาฟังกันใครไม่อยากฟังไม่เป็นไรครับ ใครไม่อยากฟังไม่เป็นไรแต่ถ้าอยากฟังผมมีข้อมูลดีๆให้ที่ผมไปรวบรวมมาให้นะครับไปรวบรวมมาให้ถึงการเงินของลิเวอร์พูลว่า มันเป็นเพราะว่าสโมสรเรางกหรือเป็นเพราะว่าโควิดมันเล่นงานจริงๆที่ทำให้ไม่สามารถซื้อแวร์เนอร์ได้ที่ไม่ยอมที่ทำให้ลิเวอร์พูลเราไม่มีเงินจ่ายค่าฉีกสัญญาแวร์เนอร์ นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่อง ฟุตบอลหญิงของเราเนี่ยนะครับล่าสุดก็ต้องแสดงความเสียใจกับฟุตบอลหญิงของเราด้วยที่ตกชั้นนะครับเพราะว่า ก่อนหน้าที่จะเบรกมาเนี่ยก็อยู่อันดับบ๊วยอยู่แล้วและล่าสุดฟุตบอลลีกหญิงเนี่ยก็มีการยืนยันแล้วว่าตัดจบใช่ไหม ตัดจบแล้วซึ่งเขาก็ยืนยันแล้วว่าใช้การตัดจบแบบ point per game หรือว่าค่าเฉลี่ยแต้มต่อเกมซึ่งลิเวอร์พูลเราก็อยู่อันดับบ๊วยแล้วก็ตกชั้นไปแชมเปี้ยนชิพครับสำหรับฟุตบอลหญิงของเรานี่ก็เป็นการแถลงยืนยันซึ่งลิเวอร์พูลก็สโมสรลิเวอร์พูลก็แถลงเสียใจนะครับผิดหวังกับการตัดสินใจของพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็ต้องเป็นไปตามนั้นแหละครับนะอะไรออกมามันก็ต้องยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะทีนี้มาดูเบื้องหลังของดีลนี้กันสักนิดนึงแล้วกันผมขออนุญาตอ่านที่ผมแปลไทยเอาไว้แต่เช่นเดิมครับผมจะเอาไว้หลังกล้องนะ มาดู Insight นะครับหรือว่าเบื้องหลังนะครับจากทาง The Athletic UK นะครับ The Athletic UK คือสื่อดังของอังกฤษตอนนี้ที่โอ้โหมาแรงมีนักข่าวตัวท็อปนะครับหลายคนที่มีวงในเยอะแยะมากมาย ค่ะผมจะบอกอย่างนี้นะว่าข่าวนี้ข่าวเดียวนะครับ Inside Story of Chelsea เนี่ย ที่ไปคว้าแวร์เนอร์มาแล้วเบื้องหลังว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงถอนดีลเนี่ย มีนักข่าวที่เขียน ถึงเลียมโทนี่ เดวิดออนสตีนเจมส์เพียสไซมอนจอห์นสันราฟาเอลฮงนิกสไตน์ไซมอนฮิลส์นะครับ6คน ข่าวนี้ข่าวเดียวเขียนโดยนักข่าว6คนรวมหัวกันแบบว่าเอาข้อมูลของแต่ละคนมารวมกันนะครับเราก็จะได้ทราบว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นในเบื้องหลังของดีลนี้ทำไมมันถึงได้พลิกนรกแบบนั้นนะทั้งที่แวร์เนอร์เป็นข่าวกับเรามานานแล้วเราชอบเขาเขาก็ชอบเราแต่ ทำไมเราไม่เอาแล้วทำไมเชลซีถึงมาปาดได้ นะครับอ่ะ3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมเล่าตามไปเลยนะ3 สัปดาห์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลนำโดยเจอร์เก้นคล็อปเนี่ย วิดีโอคอลคุยกับแวร์เนอร์ ยังต่ำ2ครั้งและมีแชทคุยกันใน WhatsApp อีกหลายครั้งลิเวอร์พูลพยายามชักจูงใจนักเตะ นะ ซึ่งนักเตะก็ ตกลงแล้วในเงื่อนไขเบื้องหลังใจมาแล้ว ค่าเหนื่อยสัญญากับนักเตะอย่างเดียวนะแล้วกับแค่นักเตะอย่างเดียวนะ กับแค่นักเตะอย่างเดียวเนี่ยนะครับก็ แป๊บนึงนะครับขออภัยนาฬิกาปลุกดังนะ กับแค่นักเตะอย่างเดียวนะครับ ก็คุยกันอยู่หลายครั้งแล้วก็สามารถบรรลุข้อตกลงกันได้แล้วขออภัยเมื่อกี้สมาธิหลุดนิดนึงนะครับ เดิมทีแวร์เนอร์นะครับ แผน A ของแวร์เนอร์อันนี้คือแผนจริงๆครับ แผน A แวร์เนอร์ อยู่กับหงส์ไปหงส์แผน B ถ้าไม่อยู่หงส์อยู่ไลป์ซิกต่อนั่นคือแผนในเบื้องต้น แต่ว่าด้วยสถานการณ์ที่มันเข้าใกล้วันฉีกสัญญาที่มันจะหมดวันฉีกสัญญาวันที่15มิถุนายนทำให้แวร์เนอร์รู้สึกกระวนกระวายเพราะใจลึกๆเขาอยากจะให้ทุกอย่างเสร็จสิ้นภายในวันค่าฉีกสัญญาเขาจะได้ไปพักร้อนไปนู่นนี่นั่นได้ตามที่เขาต้องการ เขาไม่อยากจะเหมือนปีที่แล้วที่เขาแห้ว ปีที่แล้วเขาอยากไปบาเยิร์นมากปีที่แล้วนะ เขาบอกลาเพื่อนๆไปแล้วด้วยซ้ำเขาเดินไปบอกเพื่อนๆในไลป์ซิกแล้วว่า เฮ้ยขอให้โชคดีว่ะข้าไปแล้วว่ะข้าต้องไปบาเยิร์นแล้วแต่สุดท้าย บาเยิร์น มาผิดคำอ่ะเหมือนไม่มาซื้อเมื่อปีที่แล้วทำให้แวร์เนอร์ไม่อยากที่จะให้ตัวเองต้องมาผิดหวังหรือว่ารอเกอร์ซ้ำสองในปีนี้ดังนั้น แวร์เนอร์เลยบอกกับเจอร์เกนคล็อปไปว่าเจอร์เกนคล็อปยังไงก็ตามผมขอให้คุณไปคุยกับสโมสรนะว่าเอายังไง ผมก็เลยมีการกำหนด deadline ของตัวเองขึ้นมาว่าถ้าจะเอาผมขอให้บอกผมภายในวันนี้ถ้าไม่เอาผมจะได้ไป คุยกับทีมอื่น ซึ่งหลังจากนั้นครับเจอร์เกนคล็อปก็ใช้เวลาประชุมกับ FSG นะครับ ประธานสโมสรกลุ่มเจ้าของสโมสรเราก็ได้บทสรุปว่า สถานการณ์เงินของเราตอนนี้ยังไม่พร้อมจริงๆก็เลยได้โทรคล็อปเป็นคนโทรไปบอกกับแวร์เนอร์ในครั้งสุดท้าย นะครับครั้งสุดท้ายนะครับว่าเฮ้ย เราไม่สามารถเซ็นคุณได้ด้วยเรื่องของเงินล้วนๆนะในเวลานี้สโมสรมีปัญหานะแวร์เนอร์ยอมรับ การตัดสินใจของเจอร์เกนคล็อปแล้วก็โอเคมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแล้วก็แยกย้ายนะครับไม่ได้ทะเลาะอะไรกันมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเข้าใจว่าลิเวอร์พูลไม่มีตังค์ก็จบและตัวของแวร์เนอร์เองก็ทีนี้ก็สามารถไปคุยกับทีมอื่นได้แล้วนะครับ นะ FSG นะครับไม่ได้เอาเงินลิเวอร์พูลไปไหนเลยแต่พวกเขานะครับหวังให้สโมสรลิเวอร์พูลยืนได้ด้วยตัวเอง หลังจากเบรกโควิดมาเนี่ยผู้ใหญ่ในแอนฟิลด์นะครับก็แจ้งมาตลอดว่า ซัมเมอร์นี้ไม่น่าจะมีการเซ็นสัญญา big name นะครับซึ่งบอกมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วที่ตอนนั้นเราจำกันได้มีเคสของการพักพนักงานของสโมสรลิเวอร์พูล พักพนักงานเลยนะครับพักงานพนักงานเนี่ย ตอนนั้นปีเตอร์มัวร์เคยพูดไปแล้วว่า ตอนนี้สโมสรลิเวอร์พูลเจอกับปัญหาเสียหายทางด้านการเงินระดับประวัติการนะครับ การที่สุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลตัดสินใจไม่จ่ายค่าฉีกสัญญาเนี่ย ไม่ยอมสู้ราคากับเชลซีเนี่ย เรื่องเงินคือหนึ่งเรื่องแต่ไม่ใช่เรื่องเดียว เรื่องเงินคือเรื่องหนึ่งอะเราจำไว้เลยนะเรื่องเงินคือหนึ่งเรื่องอีกเรื่องหนึ่งคือพอมาประเมินกับราคาแล้วเนี่ย นะ มันมหาศาลเกินไปสำหรับถ้าเราจะมองว่าเอาเขามาเป็นสำหรับคนที่จะซื้อมาแล้วเป็นเริ่มต้นจากการเป็นสำรองอ่ะเพราะว่า ซาร่ามาเน่ฟิมิโน่ยังอยู่ในวัย peak อยู่สองอย่างนี้ถ้าพิจารณาประกอบกันก็ค่อนข้างยากนะครับ ก็ค่อนข้างยาก ที่ทำให้ลิเวอร์พูลเราอ่ะประเมิน2ข้อนี้แล้วมันยัง ไม่คุ้มที่จะลงทุนในภาวะแบบนี้ด้วยนะครับ ตอนแรก แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปตอนแรกแล้วตอนที่ยังไม่เกิดโควิดด้วยลิเวอร์พูลมีความต้องการแวร์เนอร์หนักมากๆเพราะคิดว่าซาร่ากับมาเน่จะไม่อยู่ในช่วงแอฟริกาคัพออฟเนชั่นในช่วงเดือนมกราคม 2021 แต่ตอนนี้มีความเป็นไปได้สูงที่ แอฟริกาคัพออฟเนชั่นในปี 2021 จะถูกเลื่อนออกไปในปี 2022 เพราะโควิดนี่แหละทำให้ความต้องการแวร์เนอร์ ตอนนี้อาจจะไม่ได้เร่งด่วนขนาดนั้นทำให้ลิเวอร์พูลเราตอนแรกแบบ ก็เลยแบบ ถอดเกียร์มานิดนึงและเหมือนอาจจะรอเจรจาแต่ว่าก็นั่นแหละสุดท้าย พอลิเวอร์พูลแจ้งกับแวร์เนอร์ไปแบบนี้ปั๊บทางแวร์เนอร์เขาก็ไม่รอแล้วแวร์เนอร์เขาโอเคงั้นผมไปคุยกับทีมอื่นเลยนะแวร์เนอร์คุยกับแมนยูคุยกับเชลซี แต่แมนยูก็มีปัญหาเหมือนกัน สิ่งที่แมนยูมีปัญหาคือเขาไม่ได้เล็งแวร์เนอร์เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งแต่ว่าทางโซชาเคยไปคุยกับแวร์เนอร์มาแล้วทีหนึ่งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่กรุงเบอร์ลินเคยไปคุยมาทีนึงแล้ว แล้วบอกกับนักเตะไปแล้วว่าเราก็สนใจคุณเล็กๆเหมือนกันแต่ว่าเราจะซื้อคุณไม่ได้จนกว่าถ้า มีคนยอมจ่ายราคาป็อกบา ซึ่ง ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครแน่ชัดว่ามีใครพร้อมจ่ายราคาป็อกบาในราคา80กว่าล้าน90ล้านหรือ100ล้านไหมซึ่งถ้าตรงนั้นถ้าป็อกบาไม่ได้ย้าย ก็ยังไม่มีเงินมาซื้อแต่เชลซีคือทีมเดียวครับ นะเชลซีคือทีมเดียวที่ไม่มีปัญหาและไม่มี ข้อกำหนดว่ากูจะต้องขายคนนู้นก่อนคนนี้ก่อนเชลซีมีเงินครับแล้วมาเรียกานอฟสกายานะครับ ผู้อำนวยการกีฬาของทางเชลซีดำเนินเรื่องอย่างรวดเร็ว นะครับติดต่อให้ตัวแทนไปเจรจาครับเดินทางไม่ได้ก็ให้ตัวแทนในเยอรมันไปเจรจา ปุ๊บบอกเลยว่าพร้อมจ่ายค่าเสียยาปรับนะคือ ช่องมันเปิดอะเขาเอาเลย แลมพาร์ดหลังจาก สโมสรรับข้อเสนอเสร็จปุ๊บแลมพาร์ดโทรคุยกับแวร์เนอร์ต่อเลยถึงแผนงานนู่นนี่นั่นเจรจาค่านงค่าเหนื่อยจบ อ่ะแวร์เนอร์บรรลุข้อตกลงนะครับอีกเรื่องที่น่าสนใจแล้วเราต้องฟังไว้นั่นก็คือไลซิกนะครับ หนุนหลังแผน B นะ ตอนแรกจริงๆไลซิกหนุนหลังแผน B ว่าถ้าไม่ย้ายไปหงก็อยู่ไลซิกต่ออีกปีหนึ่งแต่ไปมาไลซิกมาคำนวณถึง กฎ Financial Fair Play แล้วพวกเขาเจอปัญหาครับและพวกเขาคำนึงแล้วว่าถ้ารอไปถึงซัมเมอร์หน้าแล้วค่อยขายเนี่ยค่าฉีกสัญญาจะลดลงเหลือเพียงแค่40ล้านยูโรหรือคิดเป็นเงินปอนด์เหลือเพียงแค่35ล้านปอนด์เนี่ย ถึงตรงนั้นเนี่ย Financial Fair Play ของพวกเขาจะเจอปัญหา นะครับก็เลยไปบอกกับแวร์เนอร์ว่าอ่ะแต่ถ้าคุณย้ายในซัมเมอร์นี้ได้ก็ถ้าได้53ล้านปอนด์ก็โอเคนะแวร์เนอร์รู้บุญคุณของสโมสรอยู่มา 4-5 ปีแล้ว ก็โอเคถ้างั้นย้ายก็ให้เงิน53ล้านปอนด์กับทีมเต็มค่าฉีกสัญญาดีกว่าไปย้ายปีหน้าแล้วได้เพียงแค่35ล้านปอนด์สโมสรได้น้อยคือเขาต้องการให้สโมสรได้เงินเยอะด้วยนี่คืออีกหนึ่งจุดและสิ่งสำคัญเรามาดูตัวเลขตรงนี้ครับน่าสนใจมากๆไลซิกคือสโมสรที่จ่ายเงินสุทธินะครับจ่ายเงินสุทธิคือหักลบ ว่า ซื้อกับขายแล้วนะ ติดลบไป137ล้านในตลอด216ล้าน ในตลอดตั้งแต่ปี2016เป็นต้นมาเนี่ยจ่ายไลซิกจ่ายสุทธิไปแล้วเนี่ย137ล้าน เยอะกว่าบาเยิร์นอีกครับบาเยิร์นจ่ายแค่117ล้านนะครับย้ำอีกทีนึงว่าตั้งแต่ปี2016เป็นต้นมานะรวมแล้ว ตรงนี้เขาก็กลัวเรื่องของ financial fair play ก็อาจจะถ้ายังไงก็ถ้าขายต้องขอได้ราคาหน่อยอะในเมื่อถ้าคุณก็อยากจะไปอยู่แล้วอะคือไลซิกเขารั้งแวร์เนอร์ไม่ได้อยู่แล้วอันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับและอีกเรื่องนึงกลับมาสู่เชลซีนะครับ เชลซีก็สู่ขอเลยครับ แต่เหตุผลสำคัญว่าทำไมตอนแรกอ่ะเชลซีเหมือนจะเบาๆดีลแวร์เนอร์ไปแล้วแล้วถึงกลับมา เพราะว่าเชลซีไปวืดดิสเมอร์เทนครับตอนแรกเชลซีจะเอาดิสเมอร์เทนซึ่งฟรีด้วยหมดสัญญาแต่ไปมาดิสเมอร์เทนไปบรรลุข้อตกลงกับทางนาโปลีได้ขยายสัญญาออกไปทำให้เชลซีต้องตามหากองหน้าคนใหม่และเผอิญมันประจวบเหมาะกับแวร์เนอร์มันว่างพอดีลิเวอร์พูลเราบอกกับแวร์เนอร์ไปแล้วว่าเฮ้ย เราเงินไม่พอจริงว่ะรอได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็ไม่รอ เชลซีก็ไม่รอครับเชลซีก็มาเลยแล้วก็ ปิดดีลไปและอีกหนึ่งเรื่องก็คือ ทางด้านอันโตนิโอ รูดิเกอร์กองหลังของเชลซีซึ่งเป็นเพื่อนซี้ของทางติโมแวร์เนอร์เคยเล่นกันมาตั้งแต่สมัยอยู่สตุตการ์ดเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ช่วยคุยช่วยกล่อมเหมือนกันนี่คือเบื้องหลังทั้งหมดของดีลนี้นะครับแล้วหลังจากวันนี้ผมขอสัญญาว่า ผมจะไม่มาพูดเรื่องแวร์เนอร์อีกแล้ว นะและผมก็เชื่อว่าผมก็เองก็ไม่อยากรายงานแล้วนะครับเพื่อนๆก็ไม่อยากฟังแล้วเอาเป็นว่าอันนี้คือเบื้องหลังครั้งสุดท้ายที่ผมอยากให้เพื่อนๆได้รู้แล้วก็เอาเป็นว่าเราจะข้ามเรื่องนี้ไปแล้วเราจะโฟกัสถึงในอนาคตนะครับ แต่ก่อนจะไปจากแวร์เนอร์ขออีกสั้นๆอีกทีนึงแล้วกัน มาดูพวกเหล่า อดีตนักเตะของเราพูดถึงดีลที่มันล่มไปดูคนแรก มันก็มีความเห็นที่ต่างกันนะคนแรกก่อนสตีฟนิโคเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยเลยที่ลิเวอร์พูลไม่ยอมทุ่มเขามองว่าลิเวอร์พูลควรจะกัดฟันทุ่มควรจะเข้าไปทุ่มซื้อแวร์เนอร์ เขาบอกว่าลิเวอร์พูลจำเป็นต้องมีตัวรุกเข้ามาเพื่อ คอยกดดันโมซาร่าซาดิโอมาเน่โรเบโตฟิมิโน่มากกว่านี้ เขาอยากให้กองหน้าลิเวอร์พูลมีการแข่งขันมากกว่านี้เขามองว่าแวร์เนอร์คือคนที่ใช่ ควรจะเข้ามาสร้างความกดดันให้กับ3แนวรุกลิเวอร์พูลหน่อยนี่คือสิ่งที่ทางสตีฟนิโคพูดมาซึ่งถามว่าถูกไหมถูกต้องเลยไม่มีเรื่องไหนผิดเลย ความเห็นนี้ก็น่าสนใจแต่ความเห็นของจอห์นบาร์นก็น่าสนใจไม่แพ้กันจอห์นบาร์นบอกว่า เขาเคารพการตัดสินใจของเจอร์เกนคล็อป เขาเชื่อมั่นในเจอร์เกนคล็อปเขาบอกอย่างนี้ถ้าเจอร์เกนคล็อปตัดสินใจแล้วว่ามันต้องเอาอ่ะ ใครคนไหนก็ตามถ้าเจอร์เกนคล็อปตัดสินใจแล้วต้องเอา สังเกตไหมว่าเจอร์เกนคล็อปคือก็ต้องเอาอ่ะต้องบอกสโมสรว่าคนนี้ต้องเอาแต่ว่าถ้าในเมื่อเจอร์เกนคล็อปไม่เอาไม่ยอมจ่ายเงินก้อนนี้ มันแปลว่าเจอร์เกนคล็อปอาจจะรู้สึกแล้วว่า มันอาจจะไม่ได้คุ้มเงินที่จ่าย อาจจะไม่ได้แบบ ด้วยการประเมินสิ่งต่างๆแล้วอาจจะไม่ได้คุ้มเงินที่จ่ายเขาไม่ได้บอกว่า บานบอกว่าเขาไม่ได้บอกว่าแวร์เนอร์ไม่เก่งแต่เขาแค่กำลังบอกว่าสโมสรคงประเมินแล้วคล็อปคงประเมินแล้วว่าอ่ะ ดังนั้นไม่จ่ายก็ไม่เป็นไรนี่ดังนั้นก็ไม่จ่ายดังนั้นจอห์นบาร์นก็บอกว่าเขาเชื่อมั่นในเจอร์เกนคล็อปสิ่งที่เจอร์เกนคล็อปทำมาตลอดจนถึงทุกวันนี้ เป็นการตัดสินใจที่ส่วนใหญ่ถูกต้องเสมอดังนั้นจอห์นบาร์นก็พูดในมุมที่ว่าเขาก็เชื่อว่าเจอร์เกนคล็อปตัดสินใจถูกต้อง ส่วนในมุมของเจมี่เลดแนปอดีตมิดฟิลด์ของเรา เขาก็พูดในเรื่องที่ว่าอ่ะอย่างแรกเลยเขาชมเชลซีว่าเอ้ยเจ๋ง เชลซีเจ๋งมากได้ทั้งซีเยกมาก่อนหน้านี้แล้วก็ไปเซ็นแวร์เนอร์มาถือว่าเป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวสำหรับเชลซี ส่วนลิเวอร์พูลเองเนี่ยนะครับ โอเคไม่ได้นักเตะ แต่เขาก็มองว่ามันไม่ได้ถึงกับเสียหายขนาดนั้นเพราะซาร่ามาเน่ฟิมิโน่ก็ยังอยู่แล้วก็3คนนี้ยังอยู่แล้วก็3คนนี้มี balance เล่นเข้าขากัน ดังนั้นถ้ามองอีกแง่นึงถ้าไม่ได้มา แล้ว ไม่ต้องการที่ไม่ได้แวร์เนอร์มาแล้วทำให้สมดุลของ3คนนี้ยังคงอยู่เหมือนเดิม ก็จะมองว่าเป็นแง่ดีเล็กๆก็มองได้นี่คือสิ่งที่เจมี่เรดแนปมองดังนั้นความเห็นของเรดแนปความเห็นของ จอห์นบาร์และความเห็นของสตีฟนิโคอดีตนักเตะของเราทั้ง3คน ก็ถูกในมุมของตัวเองทั้งหมด มันไม่มีใครผิดหรอกครับนะ แต่เอาเป็นว่าเย็นนี้ผมย้ำอีกทีหนึ่งผมจะมา พูดเรื่องการเงินให้ฟังแล้วก็เดี๋ยวลองพิจารณากันดูอีกทีนะครับลองพิจารณากันดูอีกทีในโค้ดแอคทอล์กฝากไว้ด้วยประมาณสัก1 ทุ่มนะครับ ส่วนเอียนดอยหัวหน้านักข่าวของทางลิเวอร์พูลเอ็กโค เขาก็เขียนนะครับถึงการที่ลิเวอร์พูลตัดสินใจไม่เอาแวร์เนอร์เนี่ย เขาบอกว่าเราอย่าไปจมปักอยู่กับเรื่องนี้เลยหมายถึงว่า เราอย่าไปเสียใจกับเรื่องนี้เลย สิ่งที่เจเกนคล็อปและกลุ่มทุนเจ้าของสโมสรเรา FSG ทำมาโดยตลอดเราก็พลาดนักเตะมาหลายคนแวร์เนอร์ไม่ใช่คนแรกเราพลาดคนนู้นคนนี้คนนั้นมาอยู่เสมอ แต่เราก็สามารถไปหาเซ็นคนนู้นคนนี้คนนั้นมาได้เสมอ เราสามารถเซ็นคนที่ใช่ได้เสมอซาร่ามาเน่แอนดี้โรเบอร์สัน และอีกหลายๆคนที่เราก็สามารถไปหาเป้าหมายอื่นเซ็นอยู่ได้เสมอ สิ่งสำคัญซัมเมอร์นี้เอียนดอยก็พยายามย้ำว่าเราไม่มีเงินอันนี้คือเรื่องจริง อันนี้คือเรื่องจริงเลยเราไม่มีเงิน แต่ ก็ มันไม่ได้แปลว่า หลังจากตลาดรอบนี้ในปีถัดไป เราจะไม่เสริมซะหน่อย ตอนนี้เรายังอยู่กับสิ่งที่เรามีได้แต่ในอนาคตมันไม่ได้แปลว่าเราจะไม่เสริมเพิ่ม มันมีความเป็นไปได้นะครับดังนั้น สิ่งที่สำคัญเลยการที่เราไปคว้ามาเน่ซาร่าโรเบิร์ตสันพวกนี้ เราไปคว้าคนที่ เราอาจจะไม่ได้มองตอนแรกว่าจะก้าวมาและกลายเป็นตัวหลักของทีมได้ขนาดนี้ เจนคล็อปสามารถหาคนที่ใช่มาสู่ทีมได้เสมอดังนั้นเขาบอกว่าเราก็ต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่เจนคล็อปทำนั่นแหละ นะครับแล้วซึ่งตรงนี้ผมก็เชื่อมั่นในสิ่งที่เจนคล็อปทำนะ แล้วทิ้งท้ายมาดูเจนคล็อปให้สัมภาษณ์สักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ นะเขาสัมภาษณ์ถึงงานของเขา เขาบอกว่าทุกวันนี้เขามาทำงานเนี่ย เขาไม่ได้รู้สึกว่าเขามาทำงาน เขารู้สึกว่านี่คือสิ่งที่เขาต้องการทำเขา happy ที่จะทำคือการมาเป็นโค้ชเนี่ยการมาสู่เมลวูดในทุกๆวันเนี่ย ไม่ใช่สิ่งที่เขาจำใจมาทำแบบว่ามันคืองานไม่ใช่เขาไม่มองว่ามันเป็นงานนะครับนี่คือสิ่งที่เขาอยากทำแล้วก็ ถามว่าเขาทำงานเนี่ย เขามีอะไรที่กังวลบ้างไหมเขาอยู่ที่เมลวูดมี ตอนที่กังวลก็มีอยู่อย่างเดียวเวลานักเตะเจ็บ 2-3 คน 4 คนเนี่ยอันนี้คือเรื่องที่เขากังวลนี่คือปัญหาแต่พอมีปัญหาสิ่งสำคัญคือก็ต้องแก้ปัญหา นี่แหละงานของเขาคือการแก้ปัญหาและเมื่อใดก็ตามเมื่อหาทางออกแก้ปัญหาในช่วงเวลานั้นๆได้ เขาก็ happy และกลับมามีวันที่ดีครั้งหนึ่งนี่คืองานที่เขารักที่สุดนะครับ เจนคล็อปก็ยืนยันแบบนี้ดังนั้นเขาก็ยังมีความสุขดีกับลิเวอร์พูลนะครับ ประมาณนี้แล้วกันอันนี้ฝากทิ้งท้ายเอาไว้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบคลิปนะครับฝากกด Subscribe ให้ช่องของผม Channel YouTube ด้วยนะครับโคตรแอ็คนะครับทันข่าวลิเวอร์พูลแล้วก็ช่องทางอื่นๆ Facebook Twitter IG ตามที่เห็นในภาพติดต่อกดติดตามกันได้เลยนะครับแล้วก็สปอนเซอร์ใจดีทุกๆเจ้าลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวแปะไว้ให้นะครับฝากไว้ด้วยแล้วก็เย็นนี้นะครับเพื่อนๆ ฝากอีกทีนึง1 ทุ่มย้ำเลยนะครับเจอกันนะครับใครอยากเจอกันก็มาเจอกันได้ นะครับอ่ะหมดเวลาแล้วนะครับวันนี้ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ